สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวครับผมคลิปนี้ผมก็อยู่ที่หน้าห้างเอ็มบาสซีนะครับวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศล่าสุดนะครับ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงเนาะดูสกายวอล์กตรงนี้หรูหราสวยงามนะครับเพื่อนๆสกายวอล์กหน้าห้างเอ็มบาสซีนะครับ ตรงนี้ก็มีการมานั่งชมวิวนั่งทานอาหารกันนะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าตึกวันซิตี้เซ็นเตอร์นะครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าโรงแรมเอราวัณนะครับก็ต้องบอกว่าในย่านชิดลมเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าโรงแรมนะครับก็จะมีการตกแต่งไฟแสงสีเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับผม นี่ข้างล่างก็จะมีการแต่งไฟสวยงามเลยครับเพื่อนๆอันนี้คืออีกด้านหนึ่งเนาะของโรงแรมเอราวัณ ก็จะมีการตกแต่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์เนาะล่าสุดจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือ อีกด้านหนึ่งของโรงแรมเอราวัณนะครับ เดินไปข้างหน้าก็จะเป็นศาลพระพรหมเอราวัณนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยว ก็มาเดินชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่นี่ก็จัดเต็มสวยงามเหมือนกันนะครับบรรยากาศล่าสุดคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายยาวนะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสผีเสื้อนะครับหน้าโรงแรมอินเตอร์คอนชิดลมนะครับบรรยากาศล่าสุดเดี๋ยวผมจะเดินไปจนถึงหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะว่าเป็นยังไงบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะก็จะบรรยากาศล่าสุดก็ยังมีผู้คนมาเซลฟี่มาถ่ายรูปกันนะครับ น่าจะคึกคักเป็นพิเศษนะครับวันที่ยี่สิบห้านี้ เป็นวันอ่าฉลองวันคริสต์มาสนะครับดูบรรยากาศล่าสุดก็ยัง มีการมาถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันวันที่ยี่สิบห้าครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับวันที่ยี่สิบห้าเจอกันหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับเดี๋ยวผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับนี่บรรยากาศล่าสุดก็จะประมาณนี้นะครับ บริเวณ หน้า เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ตอนนี้ก็จะไม่มีการปล่อยหิมะแล้วนะครับ แต่ว่าต้องดู ตอน ฉลองวันคริสต์มาสเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ น่าจะคึกคักแล้วก็ หนาแน่นเป็นพิเศษนะครับหน้า ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ โอเคครับทุกคนอย่างนี้คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ